เพื่อนๆครับณตอนนี้ระบบ Facebook ในการสร้างรายได้ด้วยแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวแต่ผมจะมายกตัวอย่างในเคสนี้นั่นก็คือการสร้างรายได้ถูกจำกัดเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองแต่ระบบคำนวณประมวลผลให้เราแล้วว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่มาติดปัญหาที่ตรงการชำระเงินยังไม่เป็นสีเขียวแสดงว่ามันเกิดจากอะไรเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองนั่นเกิดจากอะไรตรงสีแดงนั่นก็คือเครื่องมือเราถูกระงับไว้แสดงว่าเราทำผิดกฎเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองแสดงว่าเราไปเอาคลิปคนอื่นมาเราเอาเสียงเพลงดนตรีมาใส่ในคลิปของเรานั่นแหละครับนั่นคือแปลว่าผิดคลิปนั้นๆทำเหรียญให้เราระบบเลยตรวจสอบลงเสร็จปุ๊บ1วัน1วันตรวจสอบอย่างเช่นคือหลายๆคนจะเจอในทุกสิ้นเดือนคือระบบ Facebook เขาประมวลผลตรวจสอบอย่าลืมนะว่าลงวันนี้ลงพรุ่งนี้ลง3วันไม่ได้แปลว่าผิดเลยแต่ทุกสิ้นเดือนทุกวันที่28 29ระบบประมวลผลตัดยอดแล้วว่าเธอได้เท่าไหร่โน่นนี่นั่นสรุปให้มาแล้วอย่างชัดเจนนั่นโดนเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองแสดงว่าตัดยอดแล้วสมมุติว่าขึ้นมาแบบนี้แล้วเราต้องทำยังไงระบบไม่ได้สั่งจ่ายแต่ถ้าระบบคือสั่งจ่ายแล้วคือโอนชำระแล้วนั่นคือเป็นสีเขียวเนี่ยคือเราถึงจะได้เงินแต่ในเคสนี้เราต้องทำยังไงล่ะไปแก้จนเครื่องมือจะกลับมาปกติจนเขียวปกติถึงเราจะได้เหรียญหรือระบบจะตัดยอดเป็นเดือนหน้าแล้วต้องทำยังไงเราต้องไปไล่ลบคลิปที่ผิดสิครับสมมติว่าคลิปนี้ทำเหรียญให้เราถ้าเราลบแล้วเหรียญมันก็จะลดแต่บางคนคือไม่ลบออกกลัวเหรียญหายสรุปณตอนนี้ระบบ Facebook มีความละเอียดอ่อนในการสร้างรายได้ดังนั้นเลยเพื่อนๆต้องระมัดระวังถ้าเราทำผิดแล้วภายใน48ชั่วโมงให้เรารีบแก้ไขทันทีให้รีบลบคลิปที่ผิดออกให้ได้เครื่องมือกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดอย่างเช่นคือ14วันหรือ30วันเนี่ยแต่อย่านานถึง6เดือนถ้าเราแก้ไขเครื่องมือสำเร็จทุกอย่างกลับมาเขียวปกติระบบค่อยจะประมวลผลให้เราแล้วตัดยอดและโอนให้เรา